หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ดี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  ดีขาขาขาเฮ้ย ยัง ยัง บอกว่ายัง
ยังไม่เข้าเป้าเหรอครู
มึงยังไม่หยุดเตะอีกเหรอ
อ้าว จะได้แข็งแรงไง
มึงไม่ดูสภาพกูอะ
โอ้สภาพเหมือนต้นกล้วย
เออ ไอ้เวนเตะเอาเตะเอา
โอ้
เฮ้ย
ได้เลย
อาจารย์อาจารย์หมั่งบางบัวเฮ้ยโอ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 ้ย
พอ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 เดี๋ยวเชือกขาด
แหมก็กล่าวนักมวยนะครับอาจารย์ เจอแล้วทีค่ายมวยของอาจารย์ใช่ไหมครับ
เอ็งเป็นใครวะ
อ้าวอาจารย์หมั่งจำผมไม่ได้หรอ
จำได้ไงก็ไม่เคยเห็น
นี่อาจารย์ผมเนี่ย ชอบมวยตั้งแต่เด็กนะอยากมาเรียนชกมวยต้องทำไงบ้างครับ
อยากมาเรียนชกมวย
ครับอาจารย์หมั่ง
เอ็งมาถูกที่แล้วดี
ครับ
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ต้องอนุรักษ์เอาไว้
ใช่แล้วครับ
ตั้งแต่ครั้งสมัยนายขนมหวาน
ขนมต้มครับ
ขนมต้มบ้านมึงขมเหรอ
นี่อาจารย์หมั่งชอบของหวานจังเลยเนี่ย
เอ็งมาเรียนมวย
ครับผม
เฮ้ย คนจะเรียนมวย เอ็งรู้จักมวยหรือเปล่า
โอ้ยรู้จักตั้งแต่เด็กแล้วครับ เอ้าจริงนักมวยผมก็รู้จัก
แน่แน่
ผมถามอาจารย์หมั่งดีกว่า นักมวยคนไหนชอบเข้าวัดที่สุด
เอ้าอ๋อเขาทรายกาแล็กซี่
พี่
ใครวะ
สามารถ
สามารถไง
สามารถเข้าวัดอรุณเอ้ยงงงงวายงง
ตลกอะไรของมันวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ผมรู้ครับแล้วมีอีกนะอาจารย์
อะไรอีก
เอาต่อเลยต่อเลย ห้าสี่สามสอง
นักมวยคนไหนไม่ชอบเข้าบ้าน
อ๋ออ๋อ สามารถพยัคฆ์อรุณ
ผิด
ใครวะ
เจริญทองเกียรติบ้าน
เอาใหม่ใหม่นะเก็บบ้านช่องเจริญทองอ่าพอเอาแค่เจริญทองก่อนแล้วพี่หมาไอพี่พี่เบิร์ดก็บอกเจริญทอง เอาเข้าแผนเก่าเลย
พร้อม
ห้า สี่สามสอง
แล้วนัก
ห้าสี่สามสอง
แล้วนักมวยคนไหนไม่ชอบเข้าบ้าน
สามารถพยัคฆ์อรุณ
ผิดเจริญทอง
เจริญทองยังไงวะ
เจริญทองเกียรติบ้านเข้าเฮ้ยเฮียอะไรวะ
เก็บบ้านช่อง
สมองสมองอะสมอง
เอาใหม่เลยห้าสี่ต่อเลยนะแจ็คต่อเลยนะ
เอาวันนี้ใช้ดีกว่า
ห้าสี่สามสอง
และนักมวยคนไหนไม่ชอบเข้าบ้าน
เอ้าก็สามารถพยัคฆ์อรุณ
ผิด
ใครวะ
เจริญทอง
เจริญทองยังไง
เจริญทองเกียรติบ้านช่อง ก็เลยไม่ครอบเข้าบ้านไง
เออ
มีอีกนะมีอีกนะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
นักมวยคนไหนเนี่ยที่ต่อยไปแล้วชอบเอามือลูบหน้าตัวเอง
เจริญทองเกียรติบ้านช่อง
ผิด
ใครวะ
สมรัก
สมรักไง
สมรักคำสิวต่อยไปก็จับหน้าไปไงสิวก็เยอะ
เฮ้ย
ครับ
อันนั้นเขาคำสิง
เอ้าโถจานผมรู้นะ
รู้เอ็งรู้จักมวยเยอะเอ็งเคยเล่นมวยเปล่า
เฮ้ยเล่นมวยเหรออาจารย์
เออ
ผมเคยมีแต่ไปขอบเวทีมวยครับผมไปดูเขาต่อยกันจริงอ่ะแล้วผมเห็นนะคนส่วนใหญ่เขาชอบทำไม้ทำมือแบบแล้วก็โวยวายไปเฮ้ยอย่างเงี้ยทำมงทำมืออย่างเงี้ยครับเขาทำอะไรครับอาจารย์
เอ็งเคยเล่นมวยเปล่า
เฮ้ยเล่นมวยผมก็เคย
เฮ้ย
วันนั้นนะ
เออ
มันมาจีบแฟนผม
เออ
ผมกับเพื่อนอ่ะไปดักเล่นมวยมาเลยอ่ะเอาให้เละเลยอะครับ
โอ้ยไม่ใช่เล่นแบบนั้น หมายถึงติดปลายนวมหรือว่าราคาต่อรอง
ราคาต่อรองมันเป็นยังไงครับไอ้ที่ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ป่ะที่มันทำไม้ทำมืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะที่ผมไปดูในขอบเวทีขอบเวทีมวยอ่ะใช่ป่ะ
เออ น่ะ สนามมวยเสียงดังพูดกันจะไม่รู้เรื่อง
เออเขาทำอะไรครับอย่างเงี้ยครับ
โค้ดลับไงอย่างนี้นี่เอ๊ะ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 
อะไรอะครับ
อันนี้สามสองรอง หรือไม่ก็เอ๊ะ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 
อะไรเนี่ยครับ
ห้าสี่ต่อ วันก่อนนี้ข้าเจอกับตัวเลยอย่างนี้เอ๊ะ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 
นี่เขาทำอะไรอะครับ
หมดมันมาขอตังค์
อ๋อแต่ทำมือ
เออ ตกลงเองจะเรียนมวยกับข้า เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเลย
ไม่มีปัญหาครับเออว่าแต่ว่าถ้าเรียนมวยกับคุณครูเนี่ยต้องทำไงบ้างครับ
ก็ง่ายมากก็แค่ขยันซ้อมเนี่ยแบบนี้เองนะ
พยายามซ้อม แล้วถ้าสมมุติผมเกิดติดธุระครับ
เฮ้ยติดธุระเองก็ต้องมาซ้อมก่อนแล้วค่อยไปธุระ
อ๋อแล้วถ้าป่วยอะครับ
เฮ้ยป่วยเองก็ต้องซ้อมซ้อมแบบเบาๆ
อ๋อแล้วถ้าเกิดเออผมตายล่ะครับ
ถ้าตาย มึงก็ต้องโทรมาบอกล่วงหน้าก่อน
อ๋อตายก็ต้องโทรบอกล่วงหน้าก่อน <laughs> ดีจังเลยนะครับจะบ้าหรือไงครับ
เออ ไปเปลี่ยนเสื้อ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ่ะพี่เบิร์ดครับตรงนี้ใหม่นะถ้าตายต้องโทรมาแจ้งล่วงหน้าก่อนนะอ่าอ่าแจ็คส่งมาให้พี่เบิร์ดหน่อยอ่าถ้าเกิดผมตายล่ะห้าสี่สามสอง
แล้วถ้าเกิดผมตายอะครับ
อ้าวถ้าตายเองก็ต้องโทรมาแจ้งล่วงหน้าก่อน
อ๋อตายก็ต้องโทรมาแจ้งล่วงหน้าก่อน
เออ
<laughs> จะบ้าเหรอครับโอ้โหอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ผมไม่ไปแล้วครับ
อ้าว
ไม่ไปเปลี่ยนแล้วก็ไม่เรียนกับอาจารย์ด้วย
อ้าวทำไมอ่ะ
มันยุ่งยากวุ่นวายครับ
เองไม่อยากเป็นนักมวยเหรอ
ไม่เอาแล้วโอ้โหกฎเยอะเหลือเกินที่นี่
ไอ้นี่เออ
ไม่เรียนแล้วครับอาจารย์อาจารย์
ทำไมเรียนจะไปไหนก็ไปสอบสอบ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ครับ
อะไร
มีสองร้อย
อะไรสองร้อย
ค่ารถกลับบ้านครับไม่มีแล้วครับ
เอ้าแล้วมาขออะไรครับแล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้อ่ะ
โอ้โหอาจารย์สงสารผมเถอะพ่อแม่ผมก็แยกทางกันนะ ทีนี้ชีวิตผมก็ต้องลำบากไงอาจารย์งานก็ไม่มีทำอ่ะ ถ้าอาจารย์ไม่ให้เงินผมแล้วใครจะให้ครับอาจารย์
โอ้
อาจารย์ถือว่าทำบุญกับผมแล้วกันนะผมมาหาอาจารย์เนี่ยเสียค่ารถไปเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
แล้วอาจารย์จะดูใจร้ายกับผมขนาดนี้
พอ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 แล้วพอแล้ว พอแล้ว เฮ้ย เอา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 
แค่สองร้อยเองอาจารย์
โอ้โหเก็บไปซื้อของ
เมียกูใช้ไปซื้อปลาช่อนด้วย เอ้าไอ้หนู เดินทางปลอดภัยนะ
ครับอาจารย์
ให้พ่อแม่เองดีกันเร็วๆลูกจะได้ไม่มีปมด้อย
ครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ไปไปลูกไปโชคดี ข้ามถนนระวังรถ
ได้ครับอาจารย์
ไปไปไป
อาจารย์ครับ
นะฮะ
แถวนี้มีค่ายมวยอยู่ไหมครับ
ไม่มีแล้ว
อ๋อเหรอครับ
มีค่าค่ายเดียว
ได้แค่สองร้อยเอง
กะจะไปหาอีกสองกันสิ
เอาดิ
เอาพี่เบิร์ดเดี๋ยวแจ็คยืมไว้ก่อนแจ็คยืมไว้ก่อนพี่เบิร์ดเอ่อส่งมาหน่อยนะส่งหน่อยแล้วถ้าไม่เอ่อถ้ามีอะไรก็อย่ามาที่นี่อีกนะ
ไปแล้วครับอาจารย์
อ่าสี่สามสอง
เออโชคดีนะเฮ้ยแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเอ็งก็อย่ามาที่นี่อีกนะ
อ๋ออย่ามาที่นี่อ๋อได้เลยครับ
ไปไปไปโชคดีโชคดี
ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
โอ้ยพ่อแม่สมัยนี้ทำให้ลูกมีปมด้อย เอาเฮ้ย
ครับ
มึงจะรออะไรอ่ะ
รอซ้อม
ไม่ต้องซ้อมไม่ปิดประตูค่ายเดี๋ยวใครมาอีกไอ้เวร ซ้อมก็ไม่ซ้อมเสือกมาขอตังค์กู ปิดดิ เออ
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ